สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ชื่อเรื่องว่าศัตรูที่แท้จริงนะฮะ ถ้าเราดำเนินชีวิตผู้เชื่อเราจะรู้ว่าเราอยู่ในท่ามกลางของเขาเรียกว่าวิญญาณชั่วและการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณใช่ไหมครับ ในมาระโกบทที่แปดข้อสามสิบสามพระเยซูได้หันไปพบกับเหล่าสาวกและเปโตรนะฮะตอนเปโตรห้ามพระเยซูให้ไปที่กางเขนนะฮะบอกว่าไอ้มารซาตานจงไปให้พ้นเพราะเจ้าคิดอย่างคนมิได้คิดอย่างพระเจ้านะฮะ ในพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูไม่ได้เขาเรียกไม่ได้บอกว่าเปโตรเป็นซาตานแต่ ซาตานเป็นผู้ที่ดลใจให้เกิดคำพูดของเปโตรในตอนนั้นนะครับ การเปรียบเปรยในลักษณะเช่นนี้ก็มีอยู่ในพระวจนะของพระเจ้ายกตัวอย่างเช่นปฐมกาลบทที่สามข้อสิบห้าพระเจ้าตรัสกับงูในสวนเอเดนว่างูเป็นเครื่องมือของซาตานนะ งูเป็นช่องทางสื่อสารของซาตานที่จะล่อลวงอาดัมเอวาขณะที่เปโตรก็เช่นเดียวกับถูกเปรียบเปรยเหมือนกับช่องทางที่ซาตานล่อลวงพระเยซูไม่ให้ไปที่กางเขนนั่นเองนะครับ พระเยซูทรงตำหนิที่ต้นตอของความคิดนะฮะและ พระองค์ก็ปรารถนาอยากให้เราเวลาเจอสถานการณ์นั้นเราก็ควรตอบสนองเช่นเดียวกันกับพระองค์ไม่ได้ที่ตัวบุคคลแต่เบื้องหลังของความคิดนะเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบสองว่า เป็นการเปิดเผยสำแดงให้เรารู้ว่าศัตรูที่แท้จริงของเรานั้นไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นวิญญาณชั่วนะครับ เป็นพลังอำนาจชั่วที่ดลใจและใช้เขาเหล่านั้นมา มาต่อสู้กับเรา <laughs> ทำนองนี้นะครับผู้เชื่อทุกคนก็ต้องล้วนอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในสภาพของเราต้องระมัดระวังการโจมตีของมารให้ดีนะครับเพราะว่าเราอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณอยู่ตลอดเวลาหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อแปดว่ามารมันพยายามวนเวียนฮะเพื่อเสาะหาคนที่มันกัดกินได้เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลและปกป้องตัวเราเอง โดยการสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าอย่างดีนะครับยากอบบทที่สี่ข้อเจ็ดก็บอกว่าให้เราต้านมารนะฮะแล้วมันก็จะหนีเราไปนะครับ เรารู้ว่าความโกรธเป็นช่องทางที่เขาเรียกว่าเป็นเปิดช่องทางให้กับมารซาตานเข้ามาโจมตีเราได้ยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบนะครับ ความโกรธต่อบุคคลอื่นเนี่ยเป็นเหมือนกับจะทำให้เราตกเป็นเครื่องมือของมารใช้ได้ และเส้นทางเดียวที่เราจะสามารถมีชัยชนะต่อสิ่งชั่วร้ายแบบนี้ก็คือในมัทธิวบทที่ห้าข้อสามสิบเก้าก็คือการให้อภัยนั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องจำเป็นต้องมีความรักอย่างมากในการที่เมื่อมีคนมาต่อสู้เรานะครับด้วยการชั่ว สิ่งนี้จะทำให้มารซาตานนั้นหนีไปหรือก็ไม่สามารถชนะเราได้นั่นเองนะครับข่าวดีครับเรามีชัยชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณเรียบร้อยแล้วผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนที่ทำให้กับเรานะครับโคโลสีบทที่สองข้อสิบห้าบอกว่าได้ปลดประจานและชนะที่กางเขนเรียบร้อยให้กับเราแล้วนะครับ แต่เราก็ยังอยู่ในสภาพของเขาเรียกว่าต้องต่อสู้กับมารในในฐานะที่มารใช้บุคคลอื่นที่ไม่รู้จักพระเจ้าเป็นเครื่องมือในการต่อสู้เรา ฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำคือเราต้องระลึกอยู่เสมอว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่เขาไม่ใช่ใครนะครับมันคือมาร และเราต้องต่อสู้กับเรียกว่าด้วยอาวุธฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ก็คือ สวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับ วันนี้หากเราต้องเผชิญกับใครบางคนที่มารซาตานใช้มาให้เราอธิษฐานเผื่อเขาด้วยความรักนะครับและต่อต้านกับศัตรูเหล่านั้นด้วยพระนามอันเป็นที่รักของเราก็คือในพระนามพระเยซู พระองค์พระคัมภีร์ว่าพระนามของพระองค์เป็นนามเหนือนามใดๆนะครับเพราะฉะนั้นหนุนน้ำใจพี่น้องครับศัตรูของเราไม่ใช่คนรอบข้างครับเป็นคือมารซาตานเพราะฉะนั้นให้เราแท็กทีมในการจัดการมารดีกว่าประกาศชัยชนะเหนือมารดีกว่าที่เราจะมาต่อสู้กันเองนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องวันนี้ศัตรูที่แท้จริงสวัสดีครับ